ไม่ซ้ำซ่าตัวจี๊ดแดงแดงแดง original เป็นตัวจี๊ดแบบไม่ซ้ำใคร ต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดาสูตรใหม่ ต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดา
ส่งเสียง สวัสดีครับโอ้โหเสียมาเสียมาเสียมาครับ ว้าว เอาไปจี๊ดที่สุดดังที่สุด โอ้โห อ่ะ ถ้าไม่หยุดกรี๊ดเขาก็จะเต้นไปเรื่อยๆครับคุณ ดูความจี๊ดของเขา <laughs> โอเค อ่ะขอบคุณแดนเซอร์ทั้งสองท่านด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับโอ้ดีใจมากได้เจอกันอีกแล้ว
ครับ ได้เจอกันอีกแล้วดีใจเหมือนกันครับ
ตื่นเต้นมากเลยไม่เจอกันตั้งนานเนี่ย
ไม่เจอตั้งนานแต่ว่าสีสันวันนี้คือเปรี้ยวซีเปรี้ยวจี๊ดสุดๆเลย
เป็นไง ไอ้
แต่ให้ตะโกนมาเลยว่าแดงมะนาว
เป็นไง แดงมะนาวโซดา
เฮ้ย
แดงมะนาว
นะฮะ
แดงมะนาวสีอะเห็นว่าแดงมะนาวแต่พอรู้ว่าเป็น
โซดา
ครับ
พวกเราอะเฮ้ยซ่าไม่ซ้ำใคร
แต่ตะกี้ อันนี้ออฟโรดชี้หรือซ่า เฮ้ยอันเนี้ยซ่านี่ชัดเจนนะแต่คุณเนี่ยเหมือนมีสองอย่าง
มีสองอย่าง
อยู่ในตัวเดียวกันอยู่ในคนเดียวกันตัวเดียวกันขอไป
ไม่
อยู่ในคนเดียวกัน
เพราะว่าเขาคือตัวจิ๋วไงตัวจิ๋ว
เอาตัวเจียว เห็นไหม
จิ๋วตัวจี๊ด อูนะครับ
ครับผม
นี่
โอเคครับสวัสดีคณะผู้บริหารสวัสดีแฟนคลับทุกคนผมออฟโรดนะครับ
โอ้โห เนี่ยอยู่เป็นนะเห็นไหม นะครับโอ้วันนี้มากันเยอะมากๆเลยที่บิ๊กซีสะพานควายของเรานะครับเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ
<laughs> อยากชงไม่ใช่เหรอเนี่ยช่วยชงให้
ครับ
นะฮะครับสรุปคุณตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นจนแบบว่าไปไม่ถูกนะครับผมดีใจมากๆรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้มาร่วมงานแฟนต้าในวันนี้ครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ
ครับผม โอเค
คือจริงๆต้องบอกว่าเขารอแซวกันใหญ่เลยนะ
ครับ ว่า เราแซวว่า
แฟนต้า
ครับ
อู ทุกคนไงเพราะว่าทุกคนคือ
ใช่เลย
แฟน
ใช่ไหม
เฮ้ย ทำไมคุณมีหลายคนยังอ่ะ
<laughs>
นี่คุณหลายใจเหรอ
ถ้าโอ๋จะเคลียร์ยังไงงอนแล้ว
อ้าว
งอนแล้ว เอายังไงดี
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
เอาไง
รักที่จบลงคงแค่เพียงเพราะรักกันยังไม่มากพอ
เออ
อ่า
เอางี้ เดี๋ยวพี่ให้แฟนต้า
โอ้
ให้ไปเลยกินทั้งชาติเลยครับ
โอ้
โอ้โห
นั่นผมหายงอนแล้ว
พี่ซื้อเอง
ง่ายปะ
เอาจริงนะทุกคน
ซ่าตัวจี๊ดแดงแดงแดง original เป็นตัวจี๊ดแบบไม่ซ้ำใคร ต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดาสูตรใหม่
ตื่นเลยตื่นเอาไปยังไง
เฮ้ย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 
เอาอะเอาอะเอาเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหโทษส่งไปไม่รับด้วย
อ๋อ ไม่เพราะเขายังไม่ได้ดื่มแฟนต้าแดงมะนาวโซดาตอนนี้
เอาอย่าไม่ได้ดื่ม อ๋อ
เดี๋ยวดูผมเก็บเอาไว้ก่อน
เขา
ครับผม
ใช่ผมเก็บเอาไว้ก่อน
โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นคือรสชาติคือจี๊ดมากครับผม
อย่างผมสองคนเนี่ยออกกำลังกายมาใช่ไหม
ใช่
ผมก็ชอบกินแฟนต้าแดงฝาขาวอยู่แล้วครับแต่คือมันอาจจะหวานก็จริงแต่มันไม่มีแบบว่าน้ำตาลพวกแบบว่าน้ำตาลแบบที่มันเป็นปกติทั่วไปมันอาจจะเป็นซูคราโรส
อ่า อืม อ่า
อะไรพวกนี้แต่ว่ามันไม่ถึงใจไง
ครับ
วันนั้นพี่
ยังไง
ยังไง
ผมเดินเข้าไป
ครับผม
ครับ
ณห้างแห่งหนึ่งหลังจากการออกกำลังกายเสร็จ
อืม ครับ
ร่างกายอ่อนล้า
อ๋อ
วิงเวียนคล้ายจะเป็นลมครับผมเดิน
ครับ โอ้โหวินเวียนเขาจะเป็นลมด้วย
ใช่เพราะว่าช่วงที่ออกกำลังกายหนักไม่ใช่ดูจากแขนได้
อืม อ่า นี่ ข้างในเราเนี่ยนะเสื้อฟิตไปไหม
โอ้โห
อะไรครับ
เสื้อตัวเล็กไปไหม
เสื้อเล็กจริงพี่กางเกงไซส์
ใช่ไหม
S นะครับเนี่ย
ไม่แต่เขาตั้งใจใส่เสื้อตัวเล็กจะได้รู้ว่าผมชอบครับ
ครับ เก่งนะครับเนี่ย
ครับ
โห
พี่โอ้ยพี่
<laughs> ดีไหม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 
อาจารย์
ผมนี่เข็มขัดสั้นเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คาดไม่ถึง
โอ้โห ไม่เคยได้ยินมุกนี้เลยทั้งชีวิตไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
อุ้ย เอาจริงเขาเติมน้ำตาจริงๆผมเติมความมันต้องเติมความหวานจริงเวลาเราออกกำลังกายผมบางทีเราเติมจากคนข้างๆมันเยอะแล้ว
ทำไมฮะ ใช่
บางทีเราก็ต้องหาตัวจี๊ดตัวตึงความหวานแบบใหม่
อันนั้นมันทางจิตใจ
อ๋อ
พอพี่เปิดประตูเข้าไปเดี๋ยวเราให้จบ
ครับ
ผมก็
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
ใช่ผมจำได้เลยว่าซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นฝาขาวสีแดงผมก็ก้มมอง
ยังไม่จบ อ๋อ ครับโอ้โหก็มอง
เอ้ย เลื่อนไปปุ๊บสะดุดตึ๊บ เฮ้ย ทำไมน้ำมันสีแดงแต่รอบๆในสีเขียว
ครับ อืม
เป็นรสใหม่
นี่
กลิ่นใหม่
สูตรใหม่เลย
ผมก็เลยหยิบเข้ามา
ครับ
ตอนนั้นในมือผมสั่นอย่างนี้เลย
โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่จะเป็นลม
อ๋อ แหมนึกว่าตื่นเต้น
จะเป็นลม
แล้วเห็นเห็นสูตรใหม่เห็นแบบสีใหม่ตกใจอะไรอย่างงี้แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ครับ
ไปจ่ายตังค์ปุ๊บ
มือสั่น ครับ
ครับ
ดื่มผมถึงกับโห
ยังไง
พี่พนักงานเซเว่นบอกอะไรกันเนี่ย
อ่า
ผมเลยบอกว่าพี่ ยังคิดตังค์ไม่ได้ ผมต้องไปซื้อขวด
อ๋อ
อ๋อ
ต้องกลับไปซื้อซ้ำเลย
ใช่
เก่งมาก
ใช่ไหมเนี่ยครับนี่เดี๋ยวก่อนต้าห์อู๋อันนี้คือเข้าสคริปต์คิวที่4หรือยังฮะ
ไม่
ใช่ไหมเพราะเดี๋ยว
เอาจริงๆเนี่ยไหนผมขอดูหน่อยขอดูเด็กดื้อหน่อยได้ไหมครับ
อืม
อันนี้ไม่ใช่เด็กดื้อนี่เด็กผม
เฮ้ย เออ เออ เป็นไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย โอ้โห ดูฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับ
S เท่ากับ UV ไม่มี S เท่ากับ VT เฮ้ย
อะไรฮะ
เฮ้ยอยู่ดีๆมันก็ไหลกลับมา
อุ้ยโอ้โห
ความรู้
ความรู้กลับมาเลย
จากที่ไม่เคยมีเลย
ครับผม แต่ตอนนี้กลับมาแล้ว
เฮ้ย
ทุกคน มะนาวในน้ำแฟนต้าเมื่อกี้มันเด้งขึ้นมา
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่างนั้นเลย
มันจี๊ด
มันจริงนั้นเลยนะ
ฮะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวจี๊ด
เพราะว่าเขาใช้มะนาวที่เป็นมะนาวสีเขียว
เพราะว่า lime กับเลมอนมันไม่เหมือนกัน
ครับผม อืมจ้า อันนี้คือมะนาว
รู้แล้วเฮ้ยพี่เช็ดได้ไหมอ่ะ
ครับ
ปาก
<laughs>
อ่ะไป
สรุป ฮะ ยังไงนะยังไงนะ
อ๋ออันนี้เกี่ยวกับความเชื่อ
เอาความเชื่อ
ใช่แต่
ครับ
ครับ
จริงอะผมชอบกินน้ำแดงมะนาวโซดาอยู่แล้ว ครับ ทีนี้ปุ๊บผมก็เห็นใช่ไหมฮะใครเรียนม.เกษตรจะรู้ว่า
อืม
ตึก ไม่มีเลยเหรอ
<laughs>
ไม่มีใครเรียน
มีคนยกมือคนยกไหนใครเรียนมอเกษตรบ้างไหมครับ
มีใครเป็นเด็กเกษตรบ้างไหมฮะ
เฮ้ยนี่หลายคนอยู่มีหลายคนอยู่มีหลายคนอยู่
อ๋อ นี่ไง
ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็มี
เรียนเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมฮะ อันนี้คนนี้เรียนเศรษฐศาสตร์นะฮะสาขาเดียวกับผมหรือเปล่า
เอาทำไม
แต่เขา
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ คือคนเขาได้ดีอยู่แล้วพี่
<laughs>
เขาได้ดีมานั่งตรงนี้อยู่แล้ว
โอเค
เขาก็จะมีการไหว้ไก่กัน
ครับ
กับต้นไม้เราก็สงสัยว่าอุ้ย ไม่น่าเชื่อนะ
อืม
ที่พระเจ้ายังกินแฟนต้าเลยอะ
เออโอ้ก็จริงนะ
จริง
เออ
เรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาไหว้อะมันศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ครับ
มันไลค์กับแบบว่ามันคือ อะไรอะ
ยังไงฮะ
จริงเชื่อเพราะผมเห็นบ่อยมาก
มันคือเขาใจคำว่าน้ำมนต์ป่ะ
อ่า
ช่วงนั้นจะสอบ
ครับ
เราก็เลยปึ๊บ แล้วก็ลา
อ่า
ไหว้
อ่า
ขอเถอะ
ครับ
คนเอามาไหว้ยังศักดิ์สิทธิ์
ขอ
ถ้าเราได้กินสักอึกเราคงได้เอ
อืม
เทอมนั้นไม่น่าเชื่อ
เออจริง
เอทุกวิชา
อืด เพราะว่าน้ำแดงเขาตั้งมาไหว้ว่าเป็นเดือนเดือนแล้ว
อ๋อ
หยอกเล่นสนุกสนุก
โอเค นี่คือเรื่องสุดจี๊ดของต้าห์อู๋ เอาล่ะเดี๋ยววันนี้คุณสองคนรู้ใช่ไหมว่าต้องมีเกมให้เล่นกันด้วย
ใช่ครับ
เฮ้ย
ต้องแข่งขันกันแล้วก็จะมีการทำโทษด้วย
ต้องแข่งขันกันเหรอครับ
ต้องแข่งขันเลยต้องเล่นเกมจริงจัง
ไม่ชอบแข่งขันกันเลยครับจริงๆ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เตรียมตัวก่อนเพราะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเรียนเชิญผู้บริหารมาถ่ายรูป
อ๋อ
ได้ครับ
กับคุณสองคนก่อน
เรื่องการแข่งขันเนี่ย
ครับ
เวลาพวกเราอยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ
ครับ
ตั้งแต่ในรายการก็ไม่เคยชนะมาอีกเลย แต่ถ้าวันนี้ถ้าเราอยู่คนละทีมกันเนี่ย
ครับ
สนุกแน่นอน
ถูกแน่นอน
โอเคเดี๋ยวมารอติดตามกันว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับแต่ว่าช่วงนี้ต้องขออนุญาตเรียนเชิญครับทีมผู้บริหารการพาณิชย์คุณออนิดาวิมลวัฒนาพันธ์นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ เรียนเชิญเลยนะครับผม ท่านต่อมานะครับขอเรียนเชิญครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายจัดซื้อสินค้าบริโภคคุณวีรชาติคำกลัดนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ และท่านต่อมานะครับขอเรียนเชิญครับ และ ท่านต่อมานะครับขอเรียนเชิญนะครับ ผู้จัดการสาขาสะพานควายครับคุณพงษ์พนิษฐ์บุญเกิดนะครับ เรียนเชิญครับ แล้วก็เรามีบิ๊กซีมาสคอตมาด้วยครับผมให้กับบิ๊กซีมาสคอตของเราหน่อยครับผมทุกคน นี่น่ารักมากเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้ามาบิ๊กซีเดี๋ยวเราก็จะได้เจอกับน้องบิ๊กซีมาสคอตของเราแบบนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับแล้วขอเรียนเชิญคุณอนิดาและคุณรัชนียังคงอยู่ด้านบนเวทีนะครับขอขอบพระคุณคุณพงษ์พนิษฐ์นะครับรวมถึงบิ๊กรถ2คนจากลัคกี้แฟน20ท่านนี้
ว้าว
นะฮะวิธีครับในการเลือกลูกทีมนะฮะง่ายมากๆเรามีกระดานให้มีปากกาให้
ยังไงครับ ครับ ครับ
นะฮะเดี๋ยวจะให้คุณเนี่ยเขียน item ที่มีสีแดง อะไรก็ได้จะเป็นแบบเสื้อสีแดงนะฮะจักรยานสีแดงนะฮะหรือจะเป็น
อ๋อ
อะไรล่ะ ไฟแดงได้ไหมเผื่อแบบมีใครพกไฟแดงมานี่เขียนอยู่นะฮะโอ้โหนะครับตั้งใจมากเลยเนาะเขียนมาเยอะมาก
ผมคิดไว้แล้วฮะง่ายๆ
ครับ
อย่างเช่นแบบ ผมอยากดูเส้นเลือดแดงครับ
โอ้โห อย่างนั้นเลยนะ
ใช่ฮะ
โอ้โห
แต่ขอเป็นแบบเฉพาะเจาะจงเป็น inferior vena cava ด้วย
เราได้นะ
เส้นเลือดดำเป็นเส้นเลือดแดง
<laughs> โอเคพอเขียนเสร็จปุ๊บเราจะให้เปิดทีละคนไม่อยู่เลยเร็วเร็วเฮ้ย
แดงมะนาวโซดา
เฮ้ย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 เร็วเร็วเร็วโอ้ยโอ้โห ยังไม่หมดเอารถยังไม่หมดยังไม่หมด ยัง โอเคขอเสียงปรบมือด้วย ไหนดูสิ
ทุกคนเห็นไหมครับ
เดี๋ยวก่อน
ผู้บริหารเห็นไหมครับ เมื่อกี้มันมี
ฟ้องผู้บริหารเลยเหรอ
ของมันติดของครูอยู่แล้ว
ฟ้องเลยเหรอ ครับ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไหนไม่มีแล้ว
อยู่ในกระเป๋า 5 อัน
เฮ้ยจริงเหรอ ไม่มีไม่มี
เฮ้ย
หลอกหลอกหลอกไม่มี
โอ้โห
โอเค
ไม่มี
ตกใจ
ฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ล่ะมีไหมของคุณยายมีไหมฮะ
เฮ้ย
ไม่มี
ไม่มี
โอ้โหนี่จี๊ดมากจี๊ดตัวจริงแต่ฝั่งนี้ครับ
เก่งมาก
15 อัน
ไม่เป็นไรพี่
ได้ จี๊ดยังไงก็ไม่หลุดสักทีพี่เปิ้ล
แล้วเสื้อติดดีมาก
นะฮะ อ่ะขออนุญาตนับนะครับ
หนึ่ง
หนึ่ง สองขออนุญาตนะครับ
สอง
อุ้ยทางนี้สามเนาะ
สาม
ปึ๊บโทษนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ ใช่ไหม สี่โอเคมีอีกไหมมีอีกไหมอ่ะคุณเปิ้ลหมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อย โอเคเพราะฉะนั้นนะครับเหลืออยู่ทั้งหมด4แผ่นด้วยกัน เอาแล้ว ถึงเวลาแล้ว
จริงไม่เป็นไรครับเก่งมาก
ต้าห์อู๋ ออฟโรดได้เวลาแล้วนะคุณ
เก่งมาก
เสื้อตัวนี้นะครับ
เปิ้ล ครับ
ทำมาเพื่อติดโพสต์อิทโดยเฉพาะ
โอ้โห
คือถ้าผมแพ้เนี่ย
ครับ
คิดซะว่าผมอะยอมให้
นี่เหมือนออกตัวไว้ก่อนเลย
ไม่ต้องข้ออ้างเยอะ
มาอะไรนะเดี๋ยวตอนนี้ครับ เร็วเร็วเร็วอุ้ยเหมือนนี่พี่เปิ้ลเหมือนเอาคืนอะ <laughs> ติดอยู่ไหมติดอยู่เปล่าเร็ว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 10 วิแล้ว10 วิแล้วเร็วเร็ว เร็วครับเร็วครับเอาให้แน่นๆ3 2 1หมดเวลา โอเค อยู่นิ่งๆก่อนทีมต้าห์อู๋อยู่นิ่งๆก่อน อยู่นิ่งๆก่อนนะฮะ โอ้โหไหนดูสิ โอ้โหเนี่ยเขาหายใจเข้าก็ปลิวหมดแล้วมั้งนะ โอเค มา เอารถครับ อะไรอ๋อ โอ้โห คุณพัดลมเนี่ยหันไปทางอื่นหันทางอื่นหันทางอื่นเร็วหันทางอื่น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 ก่อน อยู่นิ่งๆก่อน ไม่เราอะออฟรถเราอะเราประจำที่ก่อนพี่จะได้เริ่มแล้ว
อยู่นิ่งๆอุ้ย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 ไม่เกี่ยวไม่นับเขาอยู่ไม่นิ่งเขาอยู่ไม่นิ่ง
โอ๊ยโอ๊ยปิวปิวปิว ปิว โอเค มา พร้อมนะ เร็วขอจิ๊บจิ๊บ เร็วเร็ว
ซ่าไม่
เต้นนะอย่าเอามือปัดนะเต้นนะเต้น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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตัวจริงแบบไม่ซ้ำใคร
เอาเร็ว เร็ว
แฟนตาแดง
เร็ว
เฮ้ยอะไรนะ
มะนาวโซดา
เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเต้นนะอย่าเอามือปัดอย่าถูอย่าถู อย่าถูอย่าถู
แดงมะนาวโซดา หมดเวลา พอครับพอครับ
มันไม่ออกมันไม่ออกหรอกนี่ไงครับติดใจ
ไอ้
เพราะว่าดึงยังไงก็ดึงไม่หมด
ครับ จ้า นี่บอกแล้วนะคนนี้เหลือกี่แผ่น
สองครับ
หนึ่งสองหมดยังหมดยังเอารถมาเช็คซิมาเช็คซิหมดยังหมดยังดูให้ครบดูให้ครบดูให้ทั่วดูให้ทั่ว หรือแบบมีซ่อนตรงไหนอีก
คนไม่หมดนะ
นั่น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 
อยากเข้าไปค้นใจเธอโอ้เพลงเก่าอะ
โอเคของต้าโอเหลืออยู่2แผ่น
โอเคครับหมดแล้ว
ฝั่งนี้มีไหมฝั่งนี้มีไหม ไม่มีเนาะอุ้ย
เฮ้ย
ไม่มีเลย
นี่ขนาดผมยาวเนี่ย
พี่ไม่มีเลยพี่ติดอยู่
ไม่ใช่ในโบเขา
อ๋อโ
ริบบิ้นเขาฟัง <laughs> เฮ้ยได้เหรออยู่ตรงนี้ก็ได้ฮะโอเค
อเค ได้เลยผมดูตรงนี้ครับ
มาโอเคนะครับ
ขอนั่งด้วยนะครับ
จนกว่าออฟโรดจะพอใจ
เฮ้ยไหนตัก
เร็ว เร็ว
ซ่าไม่ซ้ำซ่าตัวจี๊ดแดงแดงแดง original
เฮ้ยเฮ้ย เอาขอจี๊ดขอจี๊ด
จี๊ดจี๊ด
เป็นตัวจี๊ดแบบไม่ซ้ำใคร
หุยเบาอะเบามาก
ต้องแฟนตาแดง
เออ
เบามากเออ
มะนาวโซดา
เน่
เออเออ
เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โห
ไหนลูกทีมคุณไหนลูกทีมคุณ
ลูกทีมเบามากเลยยังไม่จี๊ดเลยยังไม่ซ่าเลย
ลูกทีมมาดู
มาเร็ว
ซ่าไม่ซ้ำซ่าตัวจี๊ดแดงแดงแดง original เป็นตัวจี๊ดแบบไม่ซ้ำใครต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดา
คือ ผมรู้เหตุผลแล้ว
พอใจไหมออฟโรดเบามากเลยอะ
แป๊บนึงนะครับ
ผมว่าเบาไปผมว่าผมรู้เหตุผลแล้วอ่ะ
เบาไป เพราะว่า ยังไม่ได้ดื่มแฟนต้าแดงมะนาวโซดาผมบอกแล้วต้องดื่มก่อนนี่ดื่มเลยดื่มเลย
ใช่ คนละ
คุณพี่
ครับ
ดื่มก่อนเลยคุณพี่
ดื่มมาเลยครับผม
อันนี้ผมเขย่ามาให้แล้ว
ผมว่ามันเมื่อกี้ยังไม่ตื่นใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
มาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
เดี๋ยวคุณดู
มาดื่มเลยดื่มเลยดื่มก่อนเลย
ว่ามันแตกต่างจริง
อ่ะเนี่ยโอ้โหแบบมียกด้วยนะฮะ โอ้โห นี่ดื่มแบบ PR ก็ได้นะฮะ ไม่ธรรมดาเรานี่รู้งานเป็นงานนะเนี่ย
ขอบคุณมากนะฮะ
ครับ
แหมแบรนด์ออกด้วยไม่ธรรมดา
แล้วคุณดูรอบนี้
นะครับ
แล้วดูรอบนี้
ครับ
เดี๋ยวคุณดู
แล้วคุณน่ะ
มา
ผมให้ดูลูกทีมผมก่อนเพราะผมเดี๋ยวมันจะแตกต่างมากเกินไป
อ๋อ อ๋อ
ครับ
โอเค
คุณดูนี่นะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว 3
มาเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
จี๊ดเลยจี๊ดเลย
เฮ้ย
ตัวจี๊ดแดงแดงแดง original เป็นตัวจี๊ดแบบไม่ซ้ำใคร
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
ต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดา
ฮะเฮ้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 โอ้โหมาเนี่ย
ต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดา
โอเค หล่อมาก
เดี๋ยว
หล่อมาก
เมื่อกี้เขาให้เต้น
เผื่อมีรูปเราบ้างนี่ไง
เฮ้ ย
อ๋อ
ยังหาอะไรกินกับไก่ทอดไม่ได้เลย
โอเค โอเค
อ่าครับ
ถ้าทางบริษัทน้ำทิพย์ยังว่างนะฮะ
เนี่ยขายเก่งโอเคนะครับอ่ะปรบมือสองคนนี้ก็เตรียมเพลงมาด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
โอเคดังนั้นเดี๋ยวให้เขาไปเตรียมตัวก่อนนะครับ
ใช่เดี๋ยวขอไปซ้อมแป๊บหนึ่งครับ3 ชั่วโมงเดี๋ยวกลับมา
ไป นานเกินนะฮะรอได้ไหมล่ะรอได้ไหมเฮ้ยเขารอได้นะ
งั้นทุกคนนั่งรอแป๊บหนึ่งครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ต้าห์อู๋ออฟโรดไปเตรียมตัวก่อนนะครับหรือถ้าอยากจะดูท่าเต้นจี๊ดจี๊ดซ่าซ่าเหมือนกับน้องแน็กของเราแบบนี้ก็เข้าไปใน TikTok แล้วก็ มาแล้วฮะ